สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาชมเหรียญเก่าโบราณนะครับกับผมเต้ยมหาชัยนะครับเหมือนเดิม วันนี้มีสองแจกครับ หนึ่งแจก skill วิธีการดูเหรียญเก่าโบราณ เหมือนเดิมนะครับสองวันนี้พิเศษครับนี่ แจกหนังสือ หลวงปู่สุด หลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับหนาๆเลยนะครับสามร้อย สามร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบกว่าหน้าครับ อ่า หนังสือเนี่ยจัดจัดพิมพ์ปีสองสี่หกสอง แจกในงานประกวด พระเครื่องงานสัมภารนะครับเพื่อนๆรวบรวมวัตถุมงคลของหลวงปู่สุดวัดกาหลงไว้ แทบจะทุกรุ่นนะครับทุกรุ่นเลย แล้วก็เหรียญที่ลงเนี่ยก็คือเหรียญที่แชมป์ๆแล้วก็มีทุกเนื้อนะครับเหรียญทองคำเหรียญเงิน เหรียญทองแดงเหรียญหน้าวะมีหมดครับสามร้อยห้าสิบกว่าหน้านะครับหนาๆเลยเพื่อนๆมีหมดเหรียญ รุ่นแรกยันรุ่นสุดท้ายแล้วก็ ประวัติแล้วมีรูปถ่ายตะกรุด ครบพยัญ มีครบเพื่อนๆวันนี้วันนี้มาแจกนะครับ ผมจะมีคำถามเพื่อนๆสองคำถาม เกี่ยวกับสองเหรียญนี้นะครับ เกี่ยวกับสองเหรียญนี้ มีคำถามให้เพื่อนๆเกี่ยวกับสองเหรียญนี้ เกี่ยวกับสองเหรียญนี้นะครับ มาดู basic นี่อันนี้ที่การ basic ดูเหรียญเก่านะครับเพื่อนๆปีพศ สองสี่หกศูนย์นะครับเหรียญนี้ทั้งสองเหรียญเลย สร้างปีสองสี่หกศูนย์ นะฮะเพื่อนๆสองสี่หกศูนย์นะครับ เหรียญนี้ สร้างเดียวสร้างสร้างปีเดียวกับหลวงพ่อโสธร สองสี่หกศูนย์ ยุคเดียวกันเลยครับ เหรียญนี้ยุคเดียวกันนะครับสร้างปีสองสี่หกศูนย์ เหรียญปั๊ม รูปไข่นะครับเพื่อนๆถ้าถ้า นักเล่นรุ่นเก่าเนี่ยเห็นเหรียญเห็นเหรียญไข่เนี่ย จะสันนิษฐานได้เลยว่าขอบข้างต้องเป็นขอบกระบอก ขอบข้างต้องเป็นขอบกระบอก หูต้องเป็นหูเชื่อม สำหรับเหรียญรูปไข่นะครับเพื่อนๆ ต้องเป็นขอบกระบอกนะครับหรืออัดกระบอกเลยครับ นี่ฮะเห็นไหม เหรียญจะมนๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่คือลักษณะของขอบกระบอกนะครับแล้วก็ หูเป็นหูเชื่อมเห็นไหมฮะ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นหูเชื่อมเชื่อมเงินนะครับเชื่อมเงินโบราณเห็นไหม ลักษณะความเก่าเห็นไหมเพื่อนๆนี่นะครับ เหรียญปั๊มขอบกระบอกหูเชื่อม เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ ความโหมัน นี่ครับ เหรียญเก่าๆทองแดงนะเก่า กี่ปีอะสองสี่หกศูนย์เนี่ยตอนนี้สองสี่หกหกเห็นไหม เพื่อนๆดูเนี่ย เบสิกพระแท้นะครับเวลาเวลาเราส่อง เวลาเราจับเหรียญเนี่ยสมมตินะคนรุ่นเก่าๆเนี่ย เขาสอนผมมา เวลาเวลาเองจับเหรียญเนี่ยเองดูยังไม่ต้องลงกล้องนะเองดูอย่างนี้ก่อน เองดูด้วยตาเปล่าเสร็จปุ๊บเองลูบลูบด้านข้าง ถ้ามันฝืดๆมีเสี้ยนบาดมือ เองวางได้เลย เพราะว่า พระเขาเพิ่งปั๊มมาเพิ่งทำมา มันยังคมอยู่ ด้านข้างนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเองลูบลูบไปแล้วมัน ลื่น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว ด้านด้านหน้าเนี่ยถ้า เองส่องไปเนี่ย มันจะมีเสี้ยนมีริ้วรอยอยู่ตาม บัว ตามตาม ตามเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร ตามรัศมีตามซุ้มประตูเนี่ย แล้วก็ยัน ต้องคม ยันต้องคมเป็นตั้ง แล้วขอบกระบอกเนี่ย ขอบด้านด้านข้างรอบๆเหรียญ ขอบด้านข้างรอบๆเหรียญต้องตั้ง ต้องตั้ง ต้องตั้งหมดนะ เนี่ยเพื่อนๆลองสังเกตนะครับถ้าเป็นขอบกระบอก เห็นไหมเนี่ยขอบจะตั้งเห็นไหมครับ ยังไงก็ต้องตั้ง เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะเห็นไหมเอียงดูจะเห็นเลยตั้ง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยขอบจะตั้งนะครับ แล้วก็ ดูที่บัว เห็นไหมครับจะมีข้างในจะมีเส้นเส้นสายเวลาเขาแกะเนี่ยมันจะมีเส้น เส้นสายอยู่ด้านในเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับเห็นไหมเนี่ยมันจะมีเส้น เนี่ยคือเส้นเส้นเส้นแบบเนี้ยเวลา เก๊เอาไปทำเนี่ยมันจะไม่ติดนะครับเพื่อนๆติดก็จะติดไม่ธรรมชาติแบบนี้เห็นไหมแต่อันนี้คือมันติดธรรมชาติ แล้วก็ทองแดงได้อายุ ดูเพื่อนๆดู ดูยันตางตรงตรง ตรงแขนของท่านเห็นไหมฮะ เห็นไหม แล้วก็นี่เห็นไหม เนี่ยมันมันคมคมชัดเลยครับ เม็ดพระศกต้องคมเห็นไหม เกศเปลวเพลิงเห็นไหมครับเพื่อนๆรัศมี นี่ครับ ยันคมชัด เห็นไหมครับ เอียงเอียงดู เห็นไหมฮะเนี่ยคือนี่คือเบสิกนะครับ เดี๋ยวดูดูอีกเหรียญนึงนะครับ เห็นไหมฮะ รัศมีขอบตั้ง เห็นไหมขอบตั้ง พระบางทีใช้มาก็จะล้มบ้างนะครับแต่ยังไงก็ต้องมีร่องรอยของการตั้งเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆเอียงเอียงพลิกๆดูเห็นไหมเห็นไหม เวลาเวลาส่องพระต้องพลิกๆดูเอียงเอียงดูนะครับเห็นไหม ทางนี้อย่างนี้จะเรียบเห็นไหมพอพอพลิกมาปุ๊บขอบตั้งเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือครับคือคือเทคนิคนะครับ เห็นไหมปลายปลาย ปลายซุ้มเห็นไหมเนี่ยคมกริบเลยเห็นปะครับเห็นไหม เนี่ย เห็นไหมเนี่ยเนี่ยเพื่อนเพื่อน แล้วก็ตรง ฐานอาสนะเห็นไหม เห็นไหมครับจะมีจะมีลวดลาย เห็นไหมจะมีลวดลาย ยันแขนทั้งสองข้างเห็นไหมคมชัด เห็นไหมฮะ พลิกดูตามซอกเนี่ยตามซอก ซอกมือเนี่ยเนี่ยตามเนี่ย เวลาเวลาส่องพระเนี่ยมีพระอยู่ที่บ้านนะครับต้องต้องฝึกส่องนะครับ ไม่ใช่ว่าบางทีเราซื้อพระมาแล้วเราก็ไม่เคยส่องเก็บอยู่ในเซฟเก็บอยู่ธนาคารเดียว นี่ต้องมาส่องเห็นไหม ดูตามซุ้ม เกตเปเกตเป็นยังไงเม็ดพระศก เดี๋ยวนะครับ เม็ดพระศกเห็นไหม คมชัดเป็นเม็ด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 เห็นไหมเพื่อนเพื่อน เห็นไหมฮะเนี่ย เนี่ยเวลาส่องพระแท้เนี่ยมันจะซึ้งมันจะเข้าใจ ร่องรอยเห็นไหมเนี่ย มันจะมีมิติครับ มีความลึกความชัด พอสอเห็นไหม มีจุด เลขหก เห็นไหมเลขหกเลขหกจะจะชนกับอาสนะ เห็นไหมฮะเพื่อนๆ ผมให้ดูแต่ด้านหน้านะครับเพื่อนๆสองเหรียญนี้จะให้ดูแต่ด้านหน้านะครับ เรารู้แล้วนะครับว่าพระแท้ เป็นแบบไหน อันนี้อันนี้ไม่หลงทางนะครับเพื่อนๆสองเหรียญนี้ ผ่านงานประกวดแน่นอนนะครับ ติดที่หนึ่งมาแล้วนะครับ เพื่อนๆ คำถามนะครับ เหรียญ สองเหรียญนี้นี่อันนี้อันนี้ผมเอาเอาเหรียญกาไหลทองเป็นเหรียญแรกแล้วกันครับ เหรียญแรกเหรียญนี้ ออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไร เหรียญที่หนึ่งเหรียญนี้นะครับ เหรียญที่หนึ่งเหรียญนี้นะครับ ออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ นะฮะอ่าตอบอันนี้ หนึ่งคำถามนะครับ เหรียญที่สองเหรียญนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับ อันนี้คือคำถามที่สองนะครับ ออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไรนะครับเพื่อนๆตอบคำถามง่ายๆครับเพื่อนๆ ตอบไปถูกนะครับ เพื่อนๆเซฟรูป นี้ไว้ ไปหาใน Google แล้ว ค้นคว้าหาข้อมูลเอานะครับ เพื่อนๆไม่ยากครับถ้าเราอยากเรียนรู้พระ เราต้องค้นคว้าด้วยตัวเองครับ ศึกษาก่อนสะสมนะครับเพื่อนๆเซฟรูปไป แล้วนำไปหาใน Google แล้วทายมาครับ ว่า เหรียญนี้ออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไร เหรียญนี้ออกวัดอะไรหลวงพ่ออะไร ทายไหมถูกนะครับเพื่อนๆเป็นมีสองคำถามนะครับ เหรียญนี้กับเหรียญนี้นะครับมีสองคำสองคำถามนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆก่อนที่จะตอบคำถาม รบกวนกดติดตามก่อนนะครับถ้าเพื่อนๆตอบคำถามถูก แต่ไม่ได้กดติดตาม อันนี้อันนี้ผมขออนุญาตไม่ได้แจกนะครับ เพื่อนๆต้องกดติดตามนะครับ แล้วก็ตอบคำถามให้ถูกนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆถึงจะได้หนังสือนะครับ ให้เวลา สองวันนะครับเพื่อนๆวันนี้วันที่สิบเอ็ดก็ เป็นวันที่สิบสาม เป็นวันที่สิบสามบ่ายสามโมงแล้วกันนะครับปิดปิดปิดรับคำคำตอบนะครับเพื่อนๆ ยังไงก็ร่วมสนุกกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีคนตอบ ถูกมากกว่า เยอะ ก็ขออนุญาต จับจับจับเป็นรางวัลนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมมีให้ให้รางวัลเดียวนะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆ ตอบกันมาเยอะครับ อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณขอบพระคุณเพื่อนๆที่ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อนๆยังไงร่วมเล่นเกมนะครับเพื่อนๆสนุกสนุกครับ ขอบพระคุณมากๆครับสวัสดีครับ